เอาชิบหายแล้ว ไม่นะ โอ้โห มึงไม่อัพ บัฟมานะฮะ นี่ไง กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy ก็สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ด้วยนะฮะ ปีใหม่นี้คุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกพี่ได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่ไปไหนนะครับ อยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับ ก็มาดูคลิปของพี่นะฮะ เพราะว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะครับ ไม่ไปเที่ยวที่ไหนเลย <laughs> โอเคนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาทำบัฟให้คุณผู้ชมดูนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าบัฟตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม หลายๆคนอาจจะเคยเจอมาก่อนแล้วนะฮะวันนี้ผมก็เข้ามาในเซิร์ฟอังกฤษนะฮะ
Okay.
ก็เวอร์ชันอังกฤษเนี่ยสามารถโหลดได้ใน Play Store นะฮะ โอเคเข้ามาในเกมนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราตามเพื่อนไปคนหนึ่งนะ เราตามน้องแว่นนะฮะ โอเค ต้องให้มันขึ้นที่มีสลิปตรงนี้นะฮะ ก็แปลว่านอนนะฮะ โอเค ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แล้วก็แปลว่าเราสำเร็จ 20% แล้วนะครับคุณผู้ชม ฮ่าฮ่าที่เหลือเราก็ปล่อยให้บอทจัดการนะฮะคุณผู้ชม
Okay.
บอทก็ได้อัพประตูไว้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้เราได้เจอกับผีแขนยาวแต่ขาหักนะฮะ ต้องบอกเลยว่าผีตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะคุณผู้ชม ผมกลัวบัฟยังทำไม่เสร็จผีมันก็พังประตูเข้ามาแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมระหว่างรอนะครับ พี่มีอะไรให้เล่นนะฮะ นี่ เดี๋ยวพี่จะขึ้นเตียงนะฮะ
โอเค
เอ้าแล้วพี่เดอะจอยมันจะขึ้นไปได้ไงล่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ พี่เดอะจอยทำได้ทุกอย่าง <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้นะฮะ ขึ้นเตียงนะฮะ เราต้องขึ้นจากหัวมุมนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ย หัวมุมมันจะมีปั๊บนะฮะ ขึ้นไปนี่ <laughs> ไปเหยียบเตียงเขาครับ <laughs> โอ้ผีมาพังประตูแล้วคุณผู้ชม โอ้โห พี่ว่าพี่แว่นคงไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม แตกวะเนี่ย ไม่เอาประตู เอาชิบหายแล้ว ไม่นะ โอ้โห มึงไม่อัพ โอเคนะครับคุณผู้ชม บอทได้ซื้อเครื่องเล่นมา2อันแล้วก็รีบทับเลยนะครับผม เราก็จะได้เงินติดปั๊บมานะฮะ นี่ไง <laughs> พอบอทมันซื้อเครื่องเล่นได้2อันนะครับคุณผู้ชมเราก็สามารถขึ้นไปนอนทับได้เลยนะครับคุณผู้ชม
Okay.
โดยวันนี้เนี่ยพี่มาก็ไม่ใช่มารีวิวบัฟอย่างเดียวนะฮะ พี่ก็จะมาตบผีให้คุณผู้ชมดูกันนะฮะ โอ้โห โอ้โห มึงมาพังประตูผมเลยเหรอ มาดีมาดี มาดีพี่ไม่กลัวหรอก อ่ะพี่ลืมบอกนะฮะคุณผู้ชมที่มันเป็นปั๊บอย่างนี้เนี่ยคือเราใช้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมยอดจริงของเราเนี่ยเห็นไหมครับ400กว่า500ตรงนี้นะครับมันจะมีจุดอันนี้จะเป็นยอดจริงของเรานะครับที่เหลือ999ตัวนี้นะฮะมันไม่ใช่เงินเลยนะครับคุณผู้ชมมันเป็นแค่ปั๊บอย่างเดียวนะฮะไฟฟ้าก็เหมือนกันคุณผู้ชมก็คือตอนนี้เนี่ยผีมันฆ่าคนไปหมดแล้วไงคุณผู้ชมผมก็เลยตามผีไม่ทันนะฮะตอนนี้ พี่ว่าเราต้องซ่อมประตูอ่ะคุณผู้ชม มันจะไม่ไหวครับคุณผู้ชม ผีก็เกินไป เกินไปมึงไปที่อื่นไป ไปไล่ผีไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหวิว7มามา
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ตอนนี้เนี่ยผมต้องการแร่นะฮะคุณผู้ชมจะได้มีเงินเยอะนะฮะ What the hell What the hell แร่มาแล้วครับคุณผู้ชมได้แร่ละ โอเคนะ ยังเสี่ยงๆอยู่นะครับคุณผู้ชมยังเสี่ยงอยู่ ไปไปไหนก็ไป ไปหรือว่าเราฆ่ามันเลยไหมคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหตอนนี้เนี่ยผมจะอัพประตูแล้วนะเก็บเงินอัพประตูก่อนคือไม่ไหวอ่ะคุณผู้ชม เกินไปอ่ะผีอ่ะ ซื้อตัวนี้แล้วกันไอเทมนะฮะ โอเคประมาณ3ตัว มาแล้ว เหลืออีก 2,000 นะฮะคุณผู้ชม จะทนไหวหรือเปล่าเนี่ยผีเลเวล8ก็ เกมเลยนะคุณผู้ชม <laughs> อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะคุณผี อย่าพึ่งนะ ไป ที่อื่นไป <laughs> โอ้โห โอเคนะฮะแร่ผมก็จะซื้อประมาณ3อันแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อเป็นตู้ ATM นะฮะมาแทนแร่ได้ดีเลยนะครับ เฮ้ยผมไม่มีตู้ ATM แล้วคุณผู้ชมไม่ได้ซื้อไว้นะ <laughs> ความซวยมันก็อยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชม <laughs> โอเคไม่เป็นไรเฮ้ยมันแข็งวะ แข็งเกิน <laughs> โอ้โห มึงแข็งวะไอ้ผี โอ้โห โอ้โหผมซื้อตัวนี้แล้วกันนะเผื่อมันสตาร์ทผมว่ะคุณผู้ชม โอเคได้ปืนมา ยังไงต่อยังไงต่อ ผมไม่มีที่จับว่ะคุณผู้ชมเครื่องตะไคร่นะฮะไม่มีโอ้ไม่ได้ซื้อไว้อ่ะคุณผู้ชม <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไปไปไป ไปไหนก็ไป เดี๋ยวผมจะซื้อแร่ฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่มีตู้ ATM ว่ะ ประตูก็ 8,000 นะฮะอีก 5,000 อีก 5,000 ไหวหรือเปล่า ซื้อแร่มา ซื้อแร่โอเค ปืน4อันน่าจะไหวฮะเฮ้ย ผมลืมว่ะคุณผู้ชม <laughs> ลืมไปหลุดของเพื่อนนะฮะ ผมจะไปหลุดของนะฮะหลุดของก่อน ระหว่างผีไปเติมนะฮะโอ้โห เยอะเลยนะเนี่ยโอ้โหลืมอ่ะคุณผู้ชม ก็ว่าผมทำไมสู้ชีวิตมาก <laughs> โอ้โหของอย่างเยอะ โอเคอัพประตูได้แล้วฮะผีน่าจะตีไม่เข้าครับผมก็ระหว่างนี้ไปหลุดของฮะ มีไหมมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม
อ๋อมาติกกะตู
ไป นั่นไง <laughs> ตายครับตายครับตายไม่ตายตายไม่ตาย ไม่ตายครับ แต่ยังไงเราก็แบบอุ่นใจตรงที่เรามีเงินทิปนะครับคุณผู้ชม <laughs> เงินทิปนะฮะ ผมจะอัพพี่แดงนะฮะเดี๋ยวผมจะจบผีให้ไวๆนะครับคุณผู้ชม พี่แดงมา2ตัว ผีก็เริ่มเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะเฮ้ยมันตีประตูเงินผมเข้าว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ตั้งแต่เริ่มมาพี่รู้สึกว่าเวอร์ชันอังกฤษผีมันจะโหดกว่าเวอร์ชันจีนนะคุณผู้ชม <laughs> โหดเกินเข้ามามันก็ฆ่าคนหมดแล้วอ่ะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห ไปไปตายไหมตายไหม พี่แดง3ตัว เกือบตายนะฮะ ผมอ่อยให้นิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ <laughs> ผมต่อให้ครับคุณผู้ชมผมซื้อแค่ป้อม3ตัวนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะอัพประตูเงินขั้น2นะฮะ เหมือนประตูจะไม่ค่อยไหวแล้วครับคุณผู้ชมผีก็เริ่มจะเลเวล10แล้วนะ เท่าไหร่วะเกือบแล้วนะครับอีก 5,000 ตายไหมไม่รอดมั้ง เอ้ายังรอดอยู่นะฮะมาแล้วครับประตูเงินเลเวล2นะฮะ เดี๋ยวผมต่อให้ครับคุณผู้ชมต่อให้ครับ ปืน2อัน ต่อให้อะครับชิวๆ อ้าวมาแล้วครับคุณผี เกาไม่เข้าครับผม <laughs> เกาไม่เข้านะฮะ เตียงเราก็ได้แล้วนะครับผมอัพให้เตียงก่อน เราจะได้อัพประตูได้ไวขึ้นนะฮะ เฮ้ยมีคุณผู้ชมบอกว่าถ้าเราขุดแล้วก็ซื้อใหม่เนี่ยจะคุ้มกว่านะ <laughs> โอ้โห ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นโหมดปกติเนี่ยห้ามให้ผีถึงเลเวล12แล้วก็เลเวล13นะฮะคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยประตูทองนะครับไม่ไหวนะครับแน่นอน 100% นะ ยิ่งตอนนี้เหมือนพี่เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ไอเทมซื้อได้แค่ ยันแล้วก็ที่ซ่อม4อันนะฮะที่เหลือไม่ได้ซื้อครับ <laughs> โอ้ ยิงไม่เข้าครับ <laughs> ชิบหายแล้วคุณผู้ชม <laughs> ชิบหายละโอเคนิ้วทองมา2อันนะฮะคุณผู้ชม โอ้โหโคตรตึงอะ ตึงมากเลยอะเกมนี้ โห พี่รู้สึกว่าเล่นปกติมันสนุกกว่าโปรอยู่นะคุณผู้ชม เพราะว่าโปรมันรู้สึกว่ามันชนะง่ายเกินครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเราเล่นหมดปกติเนี่ยมันก็สามารถพัฒนาฝีมือของเราได้นะคุณผู้ชม โอเคนะ ผีวิ่งไปแล้วคุณผู้ชม โอ้โห ความมรณะก็จะเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชม ผีจะเลเวล12แล้ว <laughs> พี่ว่าพี่ตัดสินใจถูกไหมเนี่ย ว่าซื้อแค่ป้อมปืน2อัน <laughs> ชิบหายแล้วว่ะ โอ้โห ปืนก็ ยังอัพไม่ได้ครับคุณผู้ชม โอ้เลเวล12แล้วคุณผู้ชม What the hell <laughs> โอ้โห เฮ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โดนตันไปทีหนึ่งนะฮะ ไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวครับคุณผู้ชม <laughs> ตายครับ นี่ฮะ คนเล่นผีก็อย่างนี้นะครับผม <laughs> อ่อยให้ผีครับ กลายเป็นว่าผมเล่นผี เล่นไปเล่นมากลายเป็นผีเล่นผมครับคุณผู้ชม <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะคุณผู้ชมที่แพ้ให้ผีคนนี้นะครับ <laughs> ก็อยู่ที่ผมประมาทด้วยนะฮะคุณผู้ชมซื้อปืนแค่2อันนะครับ จริงๆผมจะปิดเขาก็ได้นะคุณผู้ชม <laughs> ผมประมาทนะฮะซื้อปืนแค่2อันฮะ <laughs> ก็สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์อีกครั้งนะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะเวลาผมโพสต์คลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะเป็นคนแรกที่ได้รับชมนะฮะ ไว้เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ